นิยายเสียงเรื่องเถ้าแก่ขั้นเทพตอนที่ 8 เจ้าของร้านพยายามเข้า นี่ อย่าได้เก็บงำเร่งรีบบอกมาได้แล้วว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น รับชมท่าทีของปูหลีเก๋อปูฉืออีจึงอดไม่ได้ที่จะยิ้มบางให้และได้กล่าวบางคำออกมา เพราะน้องชายของนางได้หายจากบาดแผลทมิฬ ปูฉืออีจึงอารมณ์ดีไม่ใช่น้อย จากนั้นปูหลีเก๋อจึงบอกเล่าเรื่องซื้อโคลามาจากร้านของลัวฉวน นี่เจ้าหมายถึงที่รักษาบาดแผลทมิฬได้ และยังก้าวหน้าสู่ขอบเขตโชคชะตาได้ทั้งหมดนี้มาจากการกินโคลาเพียงแค่1 ขวดอย่างนั้นหรอ ปูฉืออี้เลิกคิ้วอันงดงามขึ้นเล็กน้อยพร้อมกับริมฝีปากได้เผยรอยยิ้มออกมา แต่ทว่าปูหลีเก๋อไม่ทันได้ตระหนักถึงบรรยากาศที่แปรเปลี่ยน เขาจึงพยักหน้ารับพร้อมกับดวงตาที่เผยความตื่นเต้นยินดี <laughs> เพียงแค่10 ผลึกวิญญาณ โคลา1 ขวดนั้น ขายเพียงแค่10 ผลึกวิญญาณเท่านั้นนะ มันทำให้ข้าสงสัยเสียด้วยซ้ำว่าเจ้าของร้านขาดทุนอะไรหรือไม่ อะไรนะ เช่นนั้นทำไมเจ้าไม่ซื้อมาให้มากกว่านี้ล่ะ ทำไมมีกฎของร้านที่ให้1 คนซื้อได้เพียงแค่1 ขวดต่อวัน เช่นนั้นข้าคงกวาดมาหมดร้านละ ปูหลีเก๋อกล่าวออกมาด้วยความไม่ยินดี เป็นเช่นนี้นี่เอง ระหว่างที่กล่าวพูดนิ้วอันเรียวยาวของปูฉืออีก็ได้คว้าจับเข้าที่ใบหูของปูหลีเก๋อ จากนั้นมือจึงบิดมันเล็กน้อยก่อนที่จะเค้นเสียงกล่าว เจ้ากล้าหลอกลวงพี่หญิงคนนี้หรือฮะ10 ผลึกวิญญาณหาซื้อโคลา1 ขวดที่ให้สรรพคุณวิเศษเพียงนั้นเนี่ยนะ นั่นมันดีเสียยิ่งกว่ายาวิเศษในคฤหาสน์แห่งนี้ด้วยซ้ำอ่ะ โอ้ ด้วยใบหูที่เจ็บปวดปูหลีเก๋อจึงได้แต่ร้องออกมาทางน้ำตา ความจริงก็กล่าวไปแล้วไฉนจึงยังไม่เชื่อ นี่พี่หญิง ไฉนข้าต้องโกหกกันแล้วที่กล่าวมามันก็ล้วนเป็นเรื่องจริงทั้งนั้นอะ เมื่อเห็นเช่นนั้นปูฉืออี้จึงออกแรงบิดมากขึ้นกว่าเดิมปูหลีเก๋อจึงได้ร้องออกมาเสียงดัง นี่ ยังจะกล้าพูดปดกับข้าอีกเหรอ ก็มันเป็นเรื่องจริงอะ ข้าขอสาบานต่อหน้าฟ้าดินเลยก็ได้ ปูหลีเก๋อถึงกับกล้าสาบานต่อหน้าฟ้าดินแล้ว ก็ได้ในเมื่อกล่าวเพียงนี้ข้าก็จะเชื่อไปก่อน ปูฉืออี้ปล่อยมือจากใบหูของปูหลีเก๋อ ปูหลีเก๋อจึงได้รีบถูไถใบหูของตนเองด้วยความอับจน เค พรุ่งนี้ข้าจะพาไปยังร้านแห่งนั้น จะว่าไปเจ้าของร้านผู้ลึกลับนั้นก็น่าสนใจไม่น้อย <laughs> ปู้หลีเก๋อหรี่ดวงตาพลางกล่าวขึ้น เช้าตรู่วันต่อมาลั่วฉวนก็เปิดร้านตั้งแต่เช้า ก่อนที่จะไปนอนแอกแขนกที่เก้าอี้หิน รับแสงตะวันอันอบอุ่น ที่ได้สาดส่องเข้ามา ทั้งนี้เขาก็ยังพูดคุยกับระบบภายในจิตใจไปด้วย นี่ ระบบ ฉันขอพูดอะไรหน่อยสิ ภารกิจที่ให้มา มันออกจะไม่สมเหตุสมผลเกินไปอ่ะ ขายโคล่า100 ขวด กับขายแท่งเครื่องเทศ100 แท่ง เพียงเวลาแค่1 เดือนเนี่ยนะ นี่คิดถึงความจริงบ้างหรือเปล่าเนี่ย ว่าร้านนี้มันมีคนเข้ามาน้อยเพียงไหนอะ เจ้าของร้านต้องพยายามแล้ว นี่ระบบ ไม่มีระบบช่วยเหลืออะไรเลยเหรอ อย่างเช่นแบบโฆษณาร้านอะไรอย่างเงี้ย เจ้าของร้านต้องพยายามแล้ว นี่ ระบบ นี่แกจะพูดอย่างอื่นไม่เป็นเลยหรือไง ครั้งนี้ระบบเงียบรับ ลัวชวนจึงได้แต่เงียบตาม เฮ้เฮ้เฮ้เถ้าแก่ พวกข้าแวะมาอีกแล้วนะ <laughs> ทันใดนั้นสายตาของลัวชวนจึงได้เหลือบหันไปมองยังทางเข้าร้าน จากนั้นจึงได้พบเห็นใบหน้าของปูหลีเก๋อและข้างกายก็เป็นสตรีนางหนึ่ง ที่มีดวงตาสุกสว่าง พร้อมกับเผยรอยยิ้มออกมา เส้นผมสีดำของนางประหนึ่งสายน้ำที่ราบเรียบสีดำตกลงมา นางราวกับเซียนในดินแดนโบราณ ปูฉืออีขมวดคิ้ว ขณะที่มองร้านด้านหลังของลัวฉวน ร้านเปิดในตรอกห่างไกล และป้ายร้านก็ยังมีอักษรเขียนไว้เพียง ร้านต้นตำรับ นอกจากนี้ไม่ว่าจะรับชมอย่างไร เจ้าของร้านก็หาได้น่าเชื่อถือไม่ ขณะนี้ปูฉืออีจับจ้องไปยังรัวชวนพังพิจารณา จากนั้นจึงได้ตั้งข้อสงสัยว่า ที่ปูหลี่เก๋อกล่าวนั้นมันเป็นจริงหรือไม่ นี่เจ้าเป็นเถ้าแก่ร้านนี้หรือ ปูฉืออี้เผยเสียงดังกังวานออกมา ลัวชวนเพียงพยักหน้ารับ ใช่